สวัสดีค่ะ ปิดเทอมแล้วเราหอบลูกไปตกปลากันค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องหาสถานที่ตกปลาที่เหมาะกับเด็กก่อนนะคะ ป๊าป๊าหม่าม้าจะได้ไม่เหนื่อยมากค่ะ
เราอยู่กันที่เรือค่ะ
แพค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ตกปลาค่ะ
อาเช่ มีเบ็ดตกปลายัง
มีแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะตกปลาได้ไหม บ๊ายบาย
เราหาหมายตกปลาใกล้บ้านเราค่ะ ก็คือแถบกรุงเทพปริมณฑลแล้วเราก็มาเจอ นี่ค่ะ ชื่อว่าแพชมพู เข้าไปดูในเพจแล้วก็โอเคเลย มีห้องพักมีแอร์ มีห้องน้ำ
ข้างหลังเป็นทางขึ้นแพ มันก็จะเสียวๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นทางเดินลอยน้ำนะคะ
ยกเว้นกล่องที่ต้องการ อ้าวแกะทำไมวะเนี่ย ตัดทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวเราพามาดูลูกกุ้งที่เราสั่งไว้ นี่นะคะ เป็นเหยื่อกุ้ง เป็นเหยื่อตกปลา เดี๋ยวเราปล่อยลงน้ำก่อน ตอนนี้นะคะ เรามาดูป๊าป๊าทำอะไรคะ
ไป
นี่นักสู้ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แน่นอนใช่ไหมคะวันนี้
<laughs> เยอะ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 
เกี่ยวหัวฉันแล้ว ตอนนี้มาม่ากับอาเช่ก็เข้ามาหลบในห้องแอร์แล้ว ที่นี่มีห้องแอร์ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเราร้อนเราก็มาหลบได้เลยใช่ไหมอาเช่ เย็นไหม
เย็นมากเลยค่ะ
เย็นมากเลยค่ะ นี่ให้ป๊าป๊านั่งตกไปนะคะ ส่วนเรานั่งเล่นในห้องแอร์ค่ะ ห้องไหน
กิจกรรมที่เช่ชอบมากก็คือการเขี่ยผักตกชวาค่ะ
อ๋อหนูจะกำจัดกองนี้ โอเค ตอนนี้อาเช่ทำอะไรคะ
ตอนนี้
เขี่ยผักตกใช่ไหม
แต่ยังไม่ได้ผักตบเลย
เขี่ยไม่ให้มันติดแพใช่ไหมคะ
น้ำมันลึกจังอ่ะ
โอเค เก่งมากเลยลูก ไปแล้วผักตกไปแล้วลูก เดี๋ยวกองใหม่มาเรามาเขี่ยต่อ โอเค ขอถ่ายหน่อย
ทำไมป๊าป๊าจับกุ้งได้อ่ะ
ถือไว้ก่อน
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปลานะคะ
อ่ะบอส
แต่ว่าเรามีอุปกรณ์มาเพิ่ม ตอนนี้มีเหยื่อขนมปัง เมื่อเช้ามีแต่เหยื่อกุ้ง ไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้ไหม
โอ้มันเล็กจังอ่ะโอ้คลิปส่งของ
ตอนนี้นะครับ
ไปข้างๆนี่สวายไหม
เล่นทรายค่ะ
เล่นทราย อันนี้เป็นอาหารปลานะคะ
ก็ได้มาโรงเรียนนี้เนี่ย
แล้วก็เต็มมันเป็นเมื่อกี้เลย
อืม
โค้ชเหมา
อันนี้คุณทีครับ ไม่ตกปลาแต่ว่าช่วยเฉยๆนะถือว่าไม่บาปใช่ไหม
ช่วย ทั้งวัน
ไม่บาป ไม่บาป โอเค นี่นะครับ โอ้โห รอบนี้ได้แน่ แล้วคนนี้ก็ โบ๊ทได้ไหมเนี่ย อาเช่เนี่ย ตึงๆนี่ตึงตะกั่วใช่ไหมเช่ ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์กันนะคะ ว่าถ้าเราตกปลาไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงนะคะ
เราก็จะไปซื้อที่ตลาดค่ะ
แต่ว่า
โอเค ถ้ากลับบ้านเราไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันจะแบบ
ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะโดนเย้ยหยัน
ใช
เราจะโดน่เยาะเย้ยค่ะ
ไม่ได้นะคะ
เอาเรื่องบนรถก่อนไหม
2 hours later.
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้ปลาแล้วเหรอ ปลาได้ปลาแล้วเหรอ
โอ้
ว้ายอยาก แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาอีกดิ
เกลียดจัดวีโบ
แจ๋วแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วไง เยี่ยมเยี่ยมเลยเนาะ
โอ้ยได้ปลาแล้วครับ
ป๊าป๊าเก่งไหมคะ ป๊าป๊าเก่งมากเลย
ไม่อยากจับปลาน่ะ
11:46 นาที
ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ
เดี๋ยวหนูส่งไปให้ใน
ตัวนี้แหละเราจะกินที่บ้าน 6 คนวันนี้
ไหนโชว์สิ
ทอดกรอบ
ในที่สุดเราก็ตกปลาได้แล้วนะคะทุกคน
โอ้เราได้ผูกกระชังแล้วครับ
พอเข้าช่วงบ่ายอาเช่ก็เริ่มง่วงแล้ว เราก็เลยเข้าไปในห้องพักกันค่ะ ลืมบอกไปสำหรับอาหารเที่ยงเนี่ย ถ้าใครไม่ได้เตรียมมานะคะ ก็สามารถสั่งไว้กับที่พักได้เลย
มีบ้า
ตอนนี้หม่ามาก็พาน้องอาเช่ทำกิจกรรมเพื่อเตรียมตัวนอนตอนบ่ายค่ะ
แบบว่ามาม่า
ตอนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ยากไหมเช่
ไม่ยากนะคะ
อันนี้เขาให้เปรียบเทียบมองจากด้านข้างกับด้านบน
2 hours later.
ไม่โยนเล่นเช่ไม่กินนะลูก
ตอนนี้อาเช่ก็ตื่นแล้ว
กินเขากินไปหลายชิ้นเลย
ฮะ
น่าเกลียด
อยากกลับบ้านยัง เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาม่าพาไปดูปลาที่เราตกได้ก่อนนะ
ยังไม่อยู่เลยกินทั้งวันเลย
เป็นไงบ้าง ถามป๊าป๊าผลประกอบการ ไหนโชว์ปลาหน่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูปลาที่เราตกได้นะคะ และนี่ก็คือ ปลาที่เราตกได้วันนี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปทำกิจกรรมอะไร รอตามดูกันนะคะทุกคน บ๊ายบายช่วยบ๊ายบายหน่อย จะได้ปลาเยอะไหม
มาเยอะ
ได้ปลามาเยอะเลยเหรอคะ แล้วรอบหน้าจะมาอีกไหมคะ
มาอีก
มาอีก บ๊ายบายท่านผู้ชมสิ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ปิดกล้องให้หน่อย เอาซะ
นี่ค่ะ